สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำไข่ดองซีอิ๊วนั่นเอง ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีไข่ไก่ ซีอิ๊วน้ำตาล กระเทียมและพริกค่ะ และ กล่องใส่ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำน้ำดองก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเทเหยาะโชยุลงไปนะคะ ใส่ตามใจเราเลยค่ะจิตใจเราว่าเท่าไหร่อร่อยก็ใส่ค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เพราะว่าดูๆมั่วๆมาเหมือนกันนะคะ ค่ะหลังจากใส่ ซีอิ๊วประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราตวงหน่อยก็ดีนะคะ แต่ว่าจิตใจเราบอกว่า เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ หนึ่งหยด สองหยดพอไหมชิมก่อนก็ได้นะ แต่นี่จะสามนะคะ เหยาะเหยาะเหยาะสี่ห้าหกจากนั้นก็คนก่อนนะคะ ให้เขาละลายตัวก่อน เฮ้ยตกจะรอดไหมเนี่ย แล้วจังหน่อยก็จะซิมเบิ่งนะคะ แล้วแม่ค้าจะซิมเบิ่ง โอ้ยโอ้ยรอดมานอจริงๆเราสามารถใส่น้ำเปล่าด้วยก็ได้นะคะ ค่ะเราใส่น้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วลงไปแล้วเราสามารถเติมน้ำเปล่าด้วยก็ได้นะคะ เติมลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ เราก็ชิมไปเรื่อยๆนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวจริงๆ นี่ค่ะ คนไปค่ะ คนไป คนไป ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ ชิมค่ะ ในเมื่อมันเป็นไข่ดองซีอิ๊วนะคะ ก็อยากให้มันแบบ นี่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 นะคะ อยากให้มันมีความหวานค่ะ คนต่อไปค่ะ นี่ ค่ะเมื่อเราทำน้ำดอง เสร็จเรียบร้อยตามรสปากของเรารสมือของเรานะคะ เราก็จะว้าไปที่แยกไข่ขาวไข่แดงกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการตอกไข่ลงไปในนี้ ปึ้ง เมื่อตอกไข่ลงไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือของเรานะคะ มือที่ล้างสะอาดเรียบร้อยนะคะ ช้อนไข่ขึ้นมาค่ะ อุ้ยอุ้ยน้องละมุนมาก อุ้ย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  จะรอดไหมเนี่ยแม่จะรอดไหมเนี่ย โอ้ my god แล้วก็มานี่เลยมานี่เลย เบามากเบามากโอ้โอ้ไข่ก้อนแรกของเรานะคะ จากนั้นเราจะมาไปให้เสร็จเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไม่รอดค่ะ บ๊ายบาย ในที่สุดนะคะเราก็ทำได้แล้ว และเป็นการแยกไข่แดงไข่ขาวครั้งแรกที่ไม่แตกเลย เอาละค่ะ เรามานำใส่ กับซีอิ๊วกันเลยนะคะ นี่ พร้อมแล้ว ปิ้งดีดนิ้วก็เข้ากันเลยค่ะ เรามานำไข่แดงที่แยกแล้วนะคะ ใส่กับซีอิ๊วลงไปเลยค่อยๆนะคะค่อยๆน้องค่อนข้างละมุน เราค่อยๆ ปล่อยน้องไป ปล่อยไปเลยค่ะ อย่าไปกลัวมันแตกค่ะ โอ้ มันไม่แตกเว้ย เลิศเออ เลิศเนาะ นี่โอ้ยน้องลอยเลยอะโอ๊ย น้องไม่จมเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไป เดี๋ยวขอว้าแป๊บๆปึ้งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุ้ยสวยมากอยากกินแล้วไม่ไหว แต่ว่าอดใจรอก่อนนะคะ แช่ตู้เย็นข้ามคืน อร่อยแน่นอนค่ะ ไปกันค่ะ เราจะพาน้องเข้าตู้เย็นนะคะ แช่ไว้ช่องธรรมดานะคะ ไม่ต้องแช่ช่องฟรีซค่ะ และพรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวน้องแตก โอ้ยเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ แต่ว่าบูบูไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอยู่ในตู้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่มานะ บ๊ายบาย